สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับลักกี้ไพ่ยิปซีพยากรณ์อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทำนายดวงในวันที่ เจ็ด มิถุนายน สองห้าหกห้า ให้กับคนทั้ง เจ็ด วันเกิดนะคะ ก่อนอื่นขออนุญาตจับไพ่แทนคุณทุกวันเกิดขอให้ไพ่ออกมามี energy ที่ดีแล้วก็แม่นยำนะคะ มาเริ่มต้นที่คนวันอาทิตย์สามใบค่ะ คนวันอาทิตย์นะคะ มี Wheel of Fortune นะคะ มี King of Wands นะคะ และมี เก้าไม้เท้านะคะ เขาบอกคนวันอาทิตย์นะมันอาจจะมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนะคะนะการเปลี่ยนแปลงนะคะ เรื่องของหน้าที่การงานนะคะ หรือว่าอาจจะมีอ่าเรื่องของการเปลี่ยนแปลงในบทบาทอื่นๆของชีวิตก็ได้นะคะนะมันอาจจะมีเรื่องของการ อ่าเรียกว่า ก้าวไปข้างหน้านะคะ อีกขั้นหนึ่งนะคะ หรือบางคนเนี่ยเปลี่ยนจากร้ายกลายดีเปลี่ยนจากดีกลายร้ายก็ได้นะคะ ถ้าตอนนี้แย่อยู่ก็จะดีขึ้นเลยนะคะอ่ามีเรื่องของการงานที่ดีมั่นคงนะคะ พร้อมกับ ความที่บอกว่าอ่างานมันเยอะนะคะ บางทีทำไม่ทันทำไม่ไหวนะ แต่ว่าถ้าคุณอดทนทำไปนะคะ ก็ยังทำได้อีกนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วเป็นงานที่มั่นคง แต่คุณจะเบื่อซะก่อนนะ บางทีอาจจะคิดอยากออกจากงานก็ได้ บางครั้งบางคราวก็รู้สึกว่าอ่า น้อยเนื้อต่ำใจ หรือบางทีคิดว่าอ่าเรียกว่ามีอารมณ์ชั่ววูบนะคะ ที่ทำให้เบื่อหน่ายเซ็งเกี่ยวกับเรื่องของหน้าที่การงานก็เป็นได้นะคะ ขอไพ่ทักพิเศษนิดนึง อ่าไพ่บอกว่าจะมีโอกาสที่ดีในเรื่องของหน้าที่การงานหรือความมั่นคงอื่นๆนะคะ อาจจะมีโชค เรื่องของความมั่นคงก็ได้นะคะ หรือว่ามีเรื่องของการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่มันดีๆเลยนะคะนะ จะเป็นโชคดีข่าวดีนะคะ ตามนั้นเลยแต่คิดว่า อ่าน่าจะเป็นเรื่องของงานซะมากกว่านะคะ เพราะว่าออกเป็นเรื่องของไม้เท้าหมดเลยนะคะ ตามนั้นเลยค่ะ ต่อไปคนวันจันทร์นะคะสามใบ คนวันจันทร์มี The Moon นะคะ มี Justice นะคะ มี Judgment โอ้โห Justice Judgment นะคะอ่าคนวันจันทร์เป็นยังไงบ้างนะคะ ตอนนี้เหมือนกับว่าคนวันจันทร์ถูกพิพากษาอยู่หรือเปล่านะนะคะ มีเรื่องของความกังวลนะคะ ไม่ค่อยสบายเนื้อ ไม่ค่อยสบายใจนะคะ ไม่ค่อยสบายเนื้อ ไม่ค่อยสบายตัว ไม่ค่อยสบายใจนะคะนะ บางคนมีความเครียด ความกังวล จิตตก คิดมากนะคะนะ อาจจะเป็นเรื่องของบางคนเนี่ยมีอาจจะมีเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บ หรือบางคนมีเรื่องของคดีความนะคะ บางคนถูกพิพากษานะคะ พิพากษาโดยไม่ใช่ศาลอ่าใหญ่ก็ได้นะ อาจจะเป็นศาลที่แบบว่า เป็นผู้คนน่ะนะคะเป็นพิพากษาคุณก็ได้นะคะนะคุณก็จะมีความเครียดความกังวลในช่วงนี้นะคะหรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะมีเรื่องของคดีความนะคะแต่บางคนเนี่ยมีเรื่องของอาการเจ็บป่วยนะคะเข้ามานะคะก็ต้องระวังนิดนึงสุขภาพด้วยนะคะแล้วก็ความคิดความรู้สึกของคุณเนี่ยมันดาวมากๆเลยก็ต้องปรับปรุงนิดนึงนะปรับจิตนิดนึงนะคะนะบางทีคิดเกินเบอร์ก็เป็นได้นะคะนะบางคนเนี่ยเครียดกุ้มใจอยู่หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะอันนี้อีกอีกเขาเรียกว่าอีกกรณีหนึ่งนะก็คือบางคนเนี่ยเครียดกุ้มใจมีปัญหาอยู่นะคะแต่เขาบอกว่าเดี๋ยวสิ่งที่คุณคิดไปเนี่ยมันอาจจะคิดมากเกินไปก็ได้ค่ะเดี๋ยวผลของ สิ่งต่างๆเนี่ยมันจะได้รับรู้แล้วในวันนี้นะคะจะมีคนมาเอาข่าวมาบอกหรือว่าผลมันจะออกมาแล้วนะก็จะได้อ่ารู้ดำรู้แดงทันทีนะว่าอะไรเป็นอะไรนะคะไม่ต้องคิดกังวลไปเพียงลำพังนะคะขอไพ่ทักพิเศษนะคะ อ่าดูสิเนี่ยไม่ค่อยสบายใจจริงๆนะบางคนปัญหารุมเร้านะคะบางคนมีเรื่องของการ move on ไม่ได้บางคนมีเรื่องของการคิดมากกังวลเกินเบอร์หรือว่าคิดในสิ่งที่มันแก้ไขอะไรไม่ได้แล้วนะคะเกิดขึ้นไปแล้วบางคนคิดเรื่องเก่าๆด้วยซ้ำไปนะคะต้องอ่าปรับ เรื่องของความคิดนิดนึงนะคะตอนนี้คือต้องปรับ mindset หรือว่าต้องปรับปรุงจิตนิดนึงนะคะเพราะว่าจิตเนี่ยตกมากๆเลยนะคะนะมองเป็นเรื่องอื่นได้อีกไหมก็บางคนเนี่ย move on ไม่ได้แต่บางคนเนี่ยมันปัญหาถาโถมนะคะนะบางคนปัญหาเก่าไม่คลี่คลายปัญหาใหม่ก็เข้ามาซ้ำเติมนะคะมีเรื่องของความคิดเครียดกังวลใดๆนะคะซึ่งต้องระวังอ่ะมันเป็นผลจากการกระทำของตัวคุณนะคะเพราะฉะนั้นทำอะไรเนี่ยมันต้องระวัง feedback ตลอดเลยนะคะนะต้องระวังเรื่องของความยุติธรรมเรื่องของความผิดกฎระเบียบผิดกฎหมายต่างๆนะคะต้องไม่ทำสิ่งผิดนะคะต้องเตือนไว้ก่อนเลยนะคะมันอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นกับทุกคนแต่ว่า ถ้ามันเกิดขึ้นกับใครขอให้เป็นที่เบาที่สุดแล้วกันนะคะตามนั้นต่อไปคนวันอังคารนะคะ คนวันอังคารมี หกเหรียญนะคะ มีสี่ถ้วยนะคะ มี High Priestess นะคะเขาบอกคนวันอังคารนะนะคะบางคนก็ นะ ไปทำบุญนะคะบางคนก็แบ่งปันนะคะปัจจัยต่างๆหรือว่าเงินทองให้กับบริวารบางคนก็เนาะนะคะ มีเงินไม่ได้นะคะก็มีคนมา ขอนู่นขอนี่ขอนั่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ต้องเปย์อะไรอย่างเงี้ยนะคะถ้าคุณไม่เป็นผู้ให้ก็จะเป็นผู้รับนะนะคะแต่ว่าในวันนี้จะมีความหงุดหงิดบางคนปวดท้องมีกรดมีแก๊สในกระเพาะเกินนะคะนะแต่บางคนก็หงุดหงิดงูงี้นะคะไม่ได้ดั่งใจนะคะพวกสภาวะอารมณ์เนี่ยขึ้นเร็วลงเร็วนะคะนะก็ มี High Priestess เข้ามาด้วยนะคะก็ต้องระวังเรื่องของอารมณ์นะคะอ่ะขอไพ่ทักพิเศษนิดนึงค่ะ อ่าจะมีคนนำโชคลาภข่าวดีเงินทองมาให้นะคะก็เตรียมรับได้เลยนะคะหรือว่าจะมีอ่าข่าวดีหรือว่า โชคดีจากผู้คนนะคะหรือว่า connection ก็ได้นะคะตามนั้นนะคะถ้าค้าขายก็จะได้กำไรนะนะคะต่อไปคนวันพุธสามใบนะคะคนวันพุธมีเจ็ด ไม้เท้านะคะ มี เดทนะคะ มีเจ็ดเหรียญนะคะเจ็ดไม้เท้าเจ็ดเหรียญนะคะ อ่าเขาบอกว่าตอนนี้คนวันพุธเนี่ยดูจะเหนื่อยนะคะนะดูทรงแล้วเหนื่อยนะคะเพราะว่ามีเจ็ดไม้เท้าเนี่ยมี challenge นะคะมันไม่มีอะไรราบเรียบนะในวันนี้นะคะอ่าก็คือถ้าสมมุติว่าเราจะไปที่ไหนเนี่ยมันก็อาจจะมีนู่นติดมีนี่ติดขัดมีความท้าทายกับ ตัวคุณเสมอนะเพราะฉะนั้นถ้าคุณจะไปคุณก็ต้องมุ่งหน้าไปอย่าย่อท้อนะคะแล้วจะสำเร็จเองนะคะนะมีเรื่องของเดทก็ต้องระวังเรื่องข่าวคนเจ็บคนจากนะคะหรือว่าอาการเจ็บป่วยไม่สบายการไปหาหมอหาหมอบางคนก็ไป พาคนอื่นไปหาหมอหรือบางคนนัดรับยาอยู่แล้วก็ไม่เป็นไรนะคะนะต้องระวังเรื่องของยวดยานพาหนะด้วยนะคะอาจเสียหายซ่อมแซมได้นะคะเขาบอกว่าเรื่องของการลงทุนนะคะวันนี้ยังไม่เห็นผลแต่ว่าวันข้างหน้าคุณได้เก็บเกี่ยวแน่นอนหรือบางคนเนี่ยมีการมองหาลู่ทางการต่อยอดเงินต่างๆนะคะก็สามารถเขาบอกว่าวันนี้ยังไม่ต้องทำอะไรอ่ะมันเหนื่อยนะ คิดแผนได้นะคะแต่อย่างวันนี้อย่าเพิ่งทำนะคะตามนั้นเลยขอไพ่ทักพิเศษหน่อย อ่าไพ่บอกว่าจะมีบริวารที่ดีนะคะเข้ามาให้ความช่วยเหลือหรืออย่างหนึ่งเนี่ยไพ่บอกว่า ให้โฟกัสเรื่องของงานเป็นหลักนะคะเรื่องอื่นไม่ต้องสนใจเลยให้โฟกัสเรื่องเดียวเรื่องงานนะคะให้ตั้งหน้าตั้งตาทำงานแล้วจะดีค่ะนะคะต่อไปคนวันพฤหัสสามใบนะคะ คนวันพฤหัสมีสี่ไม้เท้านะคะ มี The Sun โหยคนวันพฤหัสปังอ่ะ แล้วก็สี่เหรียญนะคะนะคนวันพฤหัสนะคะเขาบอกว่ามีสี่ไม้เท้ามีเรื่องของความมั่นคงความยาวนานถาวรนะคะบางคนเนี่ยได้สมรสสมรักนะคะบางคนได้พบเจอคู่แล้วก็เป็นคู่ที่สามารถไปต่อกันได้นะหมายถึงว่าไปจนถึงวันข้างหน้าของอนาคตได้นะคะช่วงนี้มีแสงสว่างส่องนำทางนะคะบางคนเนี่ยได้ลูกนะนะคะมีบุตรบริวารนะคะบางคนได้ยวดยานพาหนะใหม่บางคนได้ขึ้นบ้านใหม่นะคะนะบางคนได้อะไรบางอย่างที่มันแบบ happy นะมันสุดมันดีใจมันอะไรอย่างเงี้ยนะคะมามองเรื่องของการเงินบ้างการเงินก็ต้องแบ่งเก็บแบ่งใช้ให้ดีๆนะต้องรู้จัก manage เงินนะคะเพราะว่ามีสี่เหรียญเนี่ยนะคะฟุ่มเฟือยมากไม่ได้บางทีก็บางท่านก็คือแบ่งแล้วล่ะนะรู้จักเก็บรู้จักใช้แล้วนะคะเพราะฉะนั้นก็ใช้หมดกระเป๋าไม่ได้แน่นอนนะคะตามนั้นเลยขอไพ่ทักพิเศษหน่อยค่ะ อ่ามีกงล้อแห่งโชคชะตาด้วยนะคะเขาบอกว่าชีวิตคนเรามีขึ้นก็ต้องมีลงก็ต้องระวังการเปลี่ยนแปลงด้วยนะคะอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงบางคนอาจจะเปลี่ยนพลิกเป็นดีก็ได้นะเพราะเท่าที่ผ่านมาดูคนวันพฤหัสไม่ค่อยดีนะคะนะถ้าเขาบอกว่าชะตาจะพลิกแล้วก็คือมันจะกลับร้ายกลายดีนั่นเองนะคะต่อไปไปต่อที่คนวันศุกร์นะคะ คนวันศุกร์มีสองเหรียญนะคะ มีสามถ้วยนะคะ แล้วก็มีสามไม้เท้านะคะคนวันศุกร์เขาบอกว่าคุณมีสองเหรียญเนี่ยบางคนเดินทางนะคะบางคนวางแผนการเดินทางบางคนมีการเดินทางเกิดขึ้นนะคะเขาบอกเรื่องการเงินนะยังมีเงินหมุนเวียนไหลดีอยู่นะคะจะได้เงินนะคะได้มือซ้ายออกมือขวาก็มี <laughs> นะคะถ้าไม่เก็บมันก็ออกแหละเนาะนะคะแต่ก็ดีที่มันมีเข้าใช่ไหมนะคะมีเรื่องของสามถ้วยก็มีเรื่องของการเซเลบรตสังสรรค์มีความสุขความสำเร็จเกิดขึ้นได้พบเจอพูดคุยกับคนที่อยากเจอหรือไม่ได้เจอกันมานานนะคะบางคนได้พบปะสังสรรค์หรือว่าได้ไปงานบุญงานกุศลงาน ได้รับ เรียนได้รับการเรียนเชิญอะไรอย่างเงี้ยไปตามงานต่างๆนะคะซึ่งเป็นงานที่ดี happy เนาะนะคะได้พบปะพูดคุยกันนะคะอ่าบางคนก็มีเรื่องของการวางแผนการเดินทางอ่ะพูดไปแล้วเนาะนะคะเรื่องของการงานเป็นยังไงล่ะนะคะอ่าก็การงานก็ดีสิคะนะคะอาจจะมีการขยับขยายหรือว่ามีการเพิ่มเติมนะคะให้มันเจริญงอกงามมากขึ้นหรือบางคนคิดวางแผนวางแผนโปรเจกต์ใหม่ๆออกไปดีลลูกค้าออกไปพบอ่าหุ้นส่วนออกไปพบลูกค้าอะไรอย่างนี้ดีหมดงานที่ไม่ได้ทำแล้วไม่อยู่กับที่ดีมากนะคะขอไพ่ทักพิเศษค่ะ อ่าระวังเรื่องปุบปับฉับพลันนิดนึงนะคะไพ่ทักเตือนนะก็ต้องระวังเรื่องของอารมณ์ด้วยนะคะและเรื่องที่มันจะทำให้ตกอกตกใจได้ง่ายนะคะต่อไปคนวันเสาร์นะคะ คนวันเสาร์สามใบนะคะมีเก้าเหรียญนะ มี Magician นะคะและ Judgment นะคะเขาบอกว่าคนวันเสาร์เนี่ยช่วงนี้อยู่ดีกินอร่อยบางคนน้ำหนักตัวเพิ่มมากขึ้นอยากกินอะไรก็ได้กินมีลาภปากบางคนได้อ่าเขาอยากกินอะไรนึกอยากกินอะไรก็ได้บุญอธิษฐานเนาะมีคนซื้อมาให้พอดีหรือมีคนพาไปเลี้ยงนู่นนี่นั่นนะคะนะช่วงนี้คุณเป็น Magician นะหรือว่าอ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะออร่าดีออร่าจับนะคะนะสังคมหรือคนส่วนใหญ่ให้ความชื่นชมหรือว่านับหน้าถือตาคุณเขามองว่าคุณเป็นคนเก่งสวยหล่อนะคะหรืออีกในหนึ่งคุณอาจจะได้พบเจออ่ากับคนที่แบบว่าเก่งสวยหล่อก็ได้นะคะถ้าไม่ใช่คุณก็เป็นอ่าอาจจะได้พบเจอกับคนแบบนี้นะคะหรือว่าเขามีคนเข้ามาคอยช่วยเหลือบริวารที่คอยช่วยเหลือเนี่ยเป็นบริวารที่เก่งกล้าเหลือเกินนะคะสวยหล่อด้วยนะคะนะบางคนก็อาจจะมีเรื่องของความที่อ่า มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นในวันนี้นะคะบางคนเนี่ย เอ่อเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่ได้ยื่น statement แต่วีซ่ากลับผ่านอะไรอย่างเงี้ยนะนะคะ เกิดขึ้นได้นะคะมันจะมีเรื่องอะไรแบบฟลุกๆปาฏิหาริย์เกิดขึ้นนะคะ แล้วสิ่งที่รอคอยเนี่ยมันจะสิ้นสุดลง เพราะฉะนั้นผลของการรอคอยคุณก็จะได้รับสิ่งนั้นนะคะ อยากรู้อะไรจะได้รู้อยากได้ รับผลของอะไรก็จะได้รับในวันนี้ด้วยนะคะนะก็ ทำดีได้ดีนะคะ แต่ว่าไพ่มันออกดีก็ทายเป็นดีแล้วกันนะ ขอไพ่ทักพิเศษค่ะนะคะอ่ามีสี่สี่ดาบต้องระวังเรื่องของสุขภาพนิดนึงนะ อาจล้มหมอนนอนเสื่อผู้เจ็บป่วยไม่สบายแอดมิดเล็กๆได้นะคะ ต้องระวังสุขภาพหรือบางคนเนี่ยกำลังจะได้ไปพักผ่อนแล้วนะคะ ไปพักร้อนไป holiday อะไรก็ว่าไปนะคะ ตามนั้นเลยนะคะ จบแล้วเนาะทั้งเจ็ดวันเกิดเป็นยังไงกันบ้าง อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ